สวัสดีครับอยู่กับผมเป้เฮ้ยในช่องก๊อกก๊อกก๊อก story เรื่องราวในวันนี้เกิดขึ้นที่ต่างประเทศครอบครัวหนึ่งได้รับสาวใช้เข้ามาดูแลในบ้าน หลังจากนั้นมีบางอย่างที่เกิดขึ้นและเปลี่ยนไป เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นลองมาฟังเรื่องนี้กันดูนะครับกับเรื่องที่ชื่อว่า สาวใช้ไสยศาสตร์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วในประเทศสิงคโปร์ คุณเจนมีสมาชิกในครอบครัวกันทั้งหมดสี่คน ตัวคุณเจนนั้นมีสามีลูกชายวัยห้าขวบและคุณแม่ของเจนตอนนี้ก็เริ่มอายุมากขึ้นและแก่ลงทุกทีทุกที คุณเจนเปิดร้านเสริมสวยทำเล็บส่วนสามีของเธอนั้นชื่อว่าแดริกทำงานบริษัททั้งคู่เป็นคนหน้าตาดีบุคลิกดีขยันทำงานจนสามารถสร้างฐานะให้กับครอบครัวดีในระดับหนึ่ง วันเวลาผ่านไป แม่ของคุณเจนนั้นก็เริ่มแก่ขึ้นแก่ขึ้นโรคที่ตามมาหรือโรคความจำเสื่อมทำให้ทั้งสองคนนั้นคุยและตกลงกันว่าคงต้องหาใครสักคนมาดูแลแม่และก็ลูกชายของตัวเอง ทั้งคู่ได้หาข้อมูลติดต่อไปทางบริษัทจัดหางานที่เขามีสาวใช้ให้ตามต้องการมีข้อมูลต่างๆรวมเอาไว้เป็นประวัติส่วนตัวของแต่ละคนอย่างละเอียด จนในที่สุดทั้งคู่ได้ไปสะดุดตากับสาวใช้คนหนึ่งเป็นสาวโสดบุคลิกดีอายุ ยี่สิบสอง ปีเธอคนนี้ชื่อว่าซินดี้จากประเทศอินโดนีเซียเห็นโปรไฟล์แล้วทั้งคู่ก็พอใจเป็นอย่างมากจึงตกลงเลือกซินดี้มาเป็นสาวใช้ที่บ้าน และหลังจากวันนั้นตัวคุณเจนก็ได้ขับรถไปรับซินดี้ด้วยตัวเองเพียงลำพังเพราะสามีของเธอนั้นติดงานที่ต่างประเทศทั้งสองคนคุยกันทักทายกันและก็พาเข้าบ้านแนะนำบอกงานในบ้านต่างๆว่าซินดี้นั้นจะต้องทำอะไรบ้าง คุณเจนมีความรู้สึกว่าซินดี้เป็นเด็กเข้าใจง่ายเชื่อฟังและนอบน้อมกับเจ้าของบ้านจึงได้กำชับว่างานหลักๆของเธอก็คือดูแลแม่ของคุณเจนส่วนงานลงมาก็เป็นงานในบ้านส่วนลูกชายของเธอทางโรงเรียนเขาได้ดูแลกันเอาไว้ทั้งวันอยู่แล้วไม่ต้องห่วงอะไรมาก และนั่นก็เป็นวันแรกที่ซินดี้สาวใช้ใส่ซื่อที่เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ สามอาทิตย์ผ่านไปทุกอย่างเป็นไปด้วยดีซินดี้ทำงานถูกใจคุณเจนเป็นอย่างมากแต่ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วคุณเจนรู้สึกไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่เพราะว่าเธอเป็นคนพูดน้อยไม่ค่อยยิ้มทำงานไม่ค่อยมีชีวิตชีวาหลังจากทำงานเสร็จก็จะเข้าห้องเก็บตัวแบบนี้อยู่ทุกครั้ง จนเข้าอาทิตย์ที่สี่แดริกสามีของคุณเจนได้กลับมาจากต่างประเทศ พอเปิดประตูเข้ามาในบ้านคุณเจนได้สังเกตเห็นว่าซินดี้มีอาการแปลกๆจ้องสามีของเธอนั้นอย่างไม่ละสายตาจนตัวเธอนั้นต้องบอกกับซินดี้ว่าแดริกสามีของฉันและนี่ก็คือเจ้านายของเธอ จนทำให้ซินดี้นั้นได้สติขึ้นมา เช้าวันต่อมาทุกอย่างภายในบ้านก็เหมือนเดิมแต่มีบางอย่างที่เปลี่ยนไป นั่นก็คือซินดี้เธออยู่ในลุคใหม่เปลี่ยนไปจากสาวใช้ซื่อๆเธอแต่งหน้าแต่งตาทาปากสีแดงหวานฉ่ำใส่เสื้อรัดรูปกางเกงขาสั้นแทบจะจำซินดี้คนเดิมไม่ได้เลย จากคนที่ทำงานแบบไม่มีชีวิตชีวามาในตอนนี้เธอปรับและเปลี่ยนโหมดใหม่ ยิ้มและร่าเริงอยู่ตลอดเวลาเสร็จจากงานก็ไม่เก็บตัวอยู่ในห้องเหมือนเคยเดินโฉบเฉี่ยวไปมาตรงห้องนั่งเล่นที่คุณแดริกนั้นนั่งทำงานอยู่ตรงนั้นเป็นประจำ ราวกับว่าซินดี้อยากจะให้คุณแดริกเห็นว่าเธอนั้นกำลังทำอะไรอยู่และสนใจในตัวเธอ เวลาผ่านไปจนถึงช่วงเย็นซินดี้ได้เดินมาบอกกับคุณเจนว่า มาดามคะช่วยต่อสายหาสามีที่บ้านให้หน่อยพอดีมีเรื่องด่วนจะคุยด้วยนะคะ คุณเจนก็ไม่ได้เอะใจอะไรยกโทรศัพท์และต่อสายให้พอปลายสายเป็นผู้ชายรับคุณเจนก็ยื่นโทรศัพท์ให้กับซินดี้ พอซินดี้รับโทรศัพท์ก็ย้ายไปคุยอีกด้านหนึ่ง ตอนนั้นเสียงที่ซินดี้คุยมันก็ดังและพอได้รับรู้ว่าซินดี้กำลังคุยอะไรแต่ก็ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวคุณเจนก็เลยไม่ได้สนใจนั่งอ่านหนังสือของเธอไป ถึงตัวคุณเจนนั้นจะไม่ได้สนใจกับการสนทนาอะไรแต่มันมีประโยคหนึ่งที่ทำให้เธอนั้นต้องหยุดฟังอย่างตั้งใจ เพราะมันมีคำพูดชื่อนามสกุลและวันเดือนปีเกิดที่มันคุ้นหูเป็นอย่างมากพอเธอนึกดีๆเฮ้ยมันเป็นชื่อวันเดือนปีเกิดแดริกผัวกูนี่หว่าคุณเจนหันหน้าไปมองซินดี้ทันทีแต่ในตอนนั้นซินดี้กำลังถือแผ่นกระดาษหนึ่งแผ่นและก็พูดชื่อว่าแดริกแดริกซ้ำๆและวนอยู่หลายรอบจนคุณเจนรู้สึกแปลกๆขึ้นมาลุกเดินไปหาซินดี้ทันที แต่พอจะเดินไปถึงตัวซินดี้เธอก็เก็บกระดาษแผ่นนั้นและก็จบการสนทนา วันต่อมาหลังจากที่คุณเจนได้ส่งลูกไปโรงเรียนเรียบร้อยตัวเองรู้สึกมึนๆหัวขึ้นมาจึงกลับมานั่งพักที่บ้านพอซินดี้เห็นดังนั้นทำทีท่าว่าเหมือนไม่พอใจเดินมาบอกกับคุณเจนหลายๆครั้งว่า มาดามคะนี่มันก็สายมากแล้วยังไม่ไปร้านอีกเหรอคะ จนคุณเจนเริ่มรู้สึกรำคาญ เฮ้ย นางซินดี้ร้านของฉันฉันจะไปกี่โมงจะไปตอนไหนมันก็เรื่องของฉันหรือเปล่า พอเห็นดังนั้นซินดี้ก็เลยทำหน้าจ๋อยๆและก็กลับไปทำงานต่อ พออาการเริ่มดีขึ้นคุณเจนก็ขับรถไปที่ร้านของเธอและนั่งคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย จนในที่สุดเรื่องของซินดี้มันก็แวบเข้ามาในหัว อีนางซินดี้ ซินดี้มันโสดนี่นาแล้วเมื่อวานมันบอกกับเราว่าขอโทรคุยกับสามี เฮ้ยแปลว่ามันโกหกหรือปิดบังอะไรแน่ๆตอนนั้นคุณเจนเริ่มรู้สึกไม่ไว้ใจซินดี้ขึ้นมาเริ่มระวังระแวงและจับตาสาวใช้คนนี้มากขึ้นมากขึ้น หลังจากนั้นคุณเจนได้สังเกตว่าซินดี้เริ่มทำตัวสนิทและหาเวลาเข้าใกล้แดริกสามีของเธอจนบ่อยครั้ง เริ่มถือกระเป๋าให้เดินไปส่งที่รถ วันไหนที่แดริกไปรับลูกคนเดียวเธอก็จะอาสาถือของให้แต่ตัวของแดริกนั้นระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลาปฏิเสธเธออยู่บ่อยครั้งบอกว่าไม่เป็นไรเธอไปดูแลคุณแม่ดีกว่า แต่พอหลังจากนั้นผ่านมาเพียงแค่หนึ่งอาทิตย์ ทุกอย่างมันก็เริ่มเปลี่ยนไป แดริกจากที่เคยระมัดระวังตัวหวงตัวและปฏิเสธซินดี้อยู่ทุกครั้งแต่ในตอนนี้แดริกเริ่มที่จะเอ่ยปากเรียกหาให้เธอมาถือของให้และช่วยกันออกไปธุระด้วยกันอยู่บ่อยครั้ง และสิ่งที่ทั้งคู่ทำมันก็อยู่ในสายตาของคุณเจนด้วยกันทุกครั้งเช่นกัน คุณเจนกับสามีของเธอเริ่มมีปากเสียงและทะเลาะกันกับเรื่องนี้อยู่บ่อยครั้งแต่แดริกก็อ้างเหตุผลต่างๆนานาจนมันเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นสามีของเธอเริ่มมีการซื้อของให้ซินดี้มีการถูกเนื้อถูกตัวกันมากขึ้นพอออกไปข้างนอกทีไรแดริกก็เริ่มกระวนกระวายใจอยากกลับบ้านเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง มีเหตุการณ์หนึ่งที่ตัวคุณเจนนั้นเริ่มรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก วันนั้นทั้งคู่ได้พาลูกออกไปกินไอติมกันนอกบ้านพอไอติมมาถึงที่โต๊ะแทนที่ลูกชายของตัวเองจะรีบกินเหมือนทุกครั้งแต่ครั้งนี้ลูกชายของเธอปรากฏว่ากำลังนั่งพนมมือ และทำเสียงเหมือนท่องอะไรบางอย่างพึมพำอยู่ในปากแล้วก็เป่าพรวดไปที่ไอติม คุณเจนตกใจทำอะไรลูกทำไมถึงทำแบบนี้ไปจำใครที่ไหนมา ลูกชายของแกหันมาพูดกับแม่ว่าพี่ซินดี้ครับพี่ซินดี้ทำแบบนี้กับอาหารที่บ้านเราทุกวันเลยครับพี่เขาบอกว่าถ้าทำแบบนี้อาหารจะได้อร่อยๆคุณพ่อจะได้ทานเยอะๆครับ คุณเจนถึงกับขนลุกที่ลูกชายของเธอได้พูดกับเธอแบบนั้นจากที่ตัวเองไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรไม่เชื่ออะไรแต่ก็ไม่ได้โง่ทุกเรื่องว่าสิ่งที่เธอเห็นนั้นมันก็คือไสยศาสตร์หรือการทำของและคนที่ทำนั้นมันก็เป็นใครไม่ได้นอกจากอีนางซินดี้สาวใช้ในบ้านของเธอนั่นเอง ความมั่นใจของคุณเจนนั้นเชื่อว่าอีนางซินดี้คนนี้แหละเป็นคนทำทั้งหมดเพราะว่าตอนเช้าวันนั้นที่กำลังนั่งดูทีวีกับแม่อยู่ได้สังเกตว่าแม่นั่งหาวอยู่หลายครั้งก็เลยถามแม่ว่า แม่ ทำไมแม่ถึงหาวบ่อยจัง ง่วงหรือเปล่านอนดึกหรือเปล่าแม่ แม่ได้บอกกับคุณเจนว่าอืมช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไร นางซินดี้มันจะลุกขึ้นมาตอนดึกๆสวดมนต์พึมพำอะไรของมันไม่รู้ทั้งคืนคุณเจนคิดเรื่องนี้อย่างหนักมันเป็นเรื่องใหญ่เพราะถ้าจะยกเลิกสัญญาจ้างมันก็ต้องมีเหตุผลเพียงพอดีพอที่จะอ้างกับทางบริษัท ไม่อย่างนั้นตัวเองเนี่ยแหละจะถูกปรับสัญญาซึ่งเป็นจำนวนมาก จนเวลาผ่านไปหลายวันเย็นวันนั้นคุณเจนออกไปซื้อของข้างนอกแต่ดันลืมกระเป๋าตังค์ขึ้นมาจึงโทรกลับไปที่บ้านโทรอยู่หลายรอบอยู่หลายครั้งก็ไม่มีใครรับสายสักคน ด้วยความเป็นห่วงและกังวลใจจึงเปิดกล้องวงจรปิดขึ้นมาเพื่อจะเช็คว่าทำไมซินดี้ถึงไม่รับโทรศัพท์ ในจอนั้นก็เห็นว่าซินดี้กำลังยืนทำกับข้าวอยู่ในครัวเสียงดูดควันที่มันเปิดดังมากจึงทำให้รู้ว่าเสียงมันอาจจะดังซินดี้จึงไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ คุณเจนนั้นได้จ้องดูซินดี้อยู่สักพัก จู่ๆซินดี้ที่กำลังทำกับข้าวอยู่หันซ้ายหันขวาเงยหน้าขึ้นมามองกล้อง เหมือนรู้ว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่ที่บ้านซินดี้หยิบช้อนที่ทำกับข้าวขึ้นมาแล้วเดินไปที่ห้องน้ำเหมือนเธอจะหลบมุมกล้องแต่ไม่รู้ว่าความโชคดีหรือโชคร้ายของคุณเจนเพราะว่าห้องน้ำมันไม่ได้ปิดประตูมันก็เลยทำให้คุณเจนนั้นมองสะท้อนจากกระจกในห้องน้ำได้ และก็เห็นว่าซินดี้เธอกำลังนั่งอยู่ที่ชักโครกถอดกางเกงในออกมาเอาช้อนที่อยู่ในมือตักเลือดที่มันเป็นประจำเดือนของเธอ แล้วเดินกลับมาที่ห้องครัวตรงที่เธอกำลังทำกับข้าวอยู่ สวดพึมพำอะไรอยู่สักพักแล้วก็เป่าไปที่ช้อนเอาช้อนนั้นจุ่มไปที่กับข้าวแล้วก็ทำกับข้าวต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณเจนในตอนนั้นถึงกับช็อกกับสิ่งที่คนใช้ของเธอทำเธอทั้งโกรธทั้งตกใจไม่รู้จะทำยังไงพอตั้งสติได้คุณเจนนึกขึ้นมาได้ว่ามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเธอและเพื่อนคนนี้พอจะรู้เรื่องราวต่างๆในด้านนี้อยู่บ้างจึงโทรไปเล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟัง ซินดี้สาวใช้ที่อยู่ในบ้านหลังนี้มันเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่ที่เธอเข้ามา สรุปเพื่อนคนนั้นเพื่อนของคุณเจนเห็นว่างานนี้เป็นงานใหญ่และก็งานหนักด้วยจึงรับปากว่าจะรีบบอกกับอาจารย์ที่รู้จักให้ช่วยเรื่องนี้ทันทีพอวางสายจากเพื่อนคุณเจนรีบขับรถกลับบ้านทันทีตรงดิ่งไปที่ครัวและก็เทกับข้าวทั้งหมดลงถังขยะจนหมดเกลี้ยงพอซินดี้เห็นดังนั้นถึงกับตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณเจน กำมือแน่นกัดฟันสงบสติอารมณ์แล้วบอกกับซินดี้ว่า ซินดี้ช่วงนี้เธอไม่ต้องทำกับข้าวงดทุกอย่างเอาไว้ก่อนทำแค่ส่วนของเธอก็พอช่วงนี้ฉันจะพาทุกคนออกไปกินข้าวนอกบ้านคุณเจนพูดกับสาวใช้ของเธออย่างสงบสติอารมณ์แต่ในใจนั้นอยากกระชากหัวมาตบให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยทั้งที่ตัวเองโกรธแต่ก็ต้องเก็บเอาไว้ในใจเพื่อจะหาหลักฐานให้มากที่สุดในการยกเลิกสัญญาจ้าง เวลาผ่านไปหลายวันช่วงเย็นวันหนึ่งที่ร้านของคุณเจน เพื่อนคนสนิทที่คุยกันเอาไว้วันก่อนได้โทรเข้ามาและก็เป็นข่าวดีบอกกับคุณเจนว่าตอนนี้อาจารย์ที่ได้คุยกันไว้ได้ทำพิธีแก้และส่งของกลับไปแล้วนะแต่อาจารย์ก็ได้ย้ำว่าหลังจากนี้เจนให้เตรียมตัวเตรียมใจรับกับสิ่งบางอย่างที่มันกำลังจะเกิดขึ้นให้ดีเพราะดูเหมือนว่าคนที่ทำนั้นมันเอาหนักและเล่นแรงอยู่เหมือนกัน เที่ยงคืนวันนั้นหลังจากที่ทุกคนนอนหลับกันหมดแล้ว จู่ๆคุณเจนได้ยินเสียงแม่ของตัวเองกรีดลั่นบ้านขึ้นมา จับใจความได้ว่าอย่า อย่าซินดี้ซินดี้ พอได้ยินเสียงดังนั้นคุณเจนคิดว่าซินดี้ต้องทำอะไรแม่ตัวเองแน่ๆลุกขึ้นมากระชากแขนสามีตัวเองวิ่งไปที่ห้องนอนของคุณแม่ทันที พอเปิดประตูเข้าไปด้านในภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าก็คือซินดี้กำลังทำท่าเหมือนกำลังเล่นโยคะอยู่โดยเธอนั้นเอาขาข้างหนึ่งอยู่บนเก้าอี้ส่วนขาอีกข้างหนึ่งเหยียดตรงไปที่หน้าต่างมือทั้งสองของเธอจับที่ขอบหน้าต่างเอาไว้แน่นเหมือนกำลังจะพุ่งกระโจนออกไป คุณเจนบอกว่านี่นี่คือครั้งแรกของเธอที่เห็นว่าคนมีแต่ตาขาวสนิทส่วนปากของซินดี้นั้นพึมพำสวดคาถาอย่างไม่หยุด และถ้าซินดี้กระโดดออกไปคงไม่เหลือร่างคงแหลกเละแน่ๆเพราะชั้นที่อยู่มันคือชั้นที่สามสิบ ทุกคนต่างตะโกนห้ามไม่ให้เธอกระโดดออกไปสามีของคุณเจนนั้นค่อยๆขยับตัวเข้าไปใกล้ๆหวังที่จะชาร์จเมื่อซินดี้นั้นเร่งเร่งเร่งสวดมนต์ให้เร็วขึ้นจู่ๆซินดี้เอามืออีกข้างหนึ่งล้วงเข้าไปในกางเกงของตัวเอง และพอชักออกมามันก็มีแต่เลือด ซินดี้นั้นเอาลิ้นเลียเลือดที่มือของเธออย่างอร็ดอร่อยสายตาที่หันมายิ้มนั้นมันทำให้ทุกคนถึงกับขนลุกแล้วจู่ๆซินดี้ก็ตัดสินใจพุ่งตัวเองออกไปจากหน้าต่าง และนั่นมันก็เป็นภาพสุดท้ายที่คุณเจนถึงกับภาพตัดสลบไม่รู้สึกตัวอีกเลย ในตอนเช้าของอีกวันคุณเจนตื่นขึ้นมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่เต็มบ้านไปหมดได้มีการสอบถามดูหลักฐานต่างๆภายในบ้านทางเจ้าหน้าที่ได้โทรไปที่ทางบริษัทจัดหางานที่ส่งซินดี้มาและบอกเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นซินดี้เป็นคนกระโดดลงไปเองไม่ใช่การฆาตกรรมแต่อย่างใด ซึ่งมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดในห้องของคุณแม่ หลังจากที่เจ้าหน้าที่กลับไปหมดแล้วเคลียร์อะไรเรียบร้อยทุกอย่างคุณเจนจึงคิดได้ว่าวันก่อนที่ซินดี้โทรไปหาสามีของเธอไม่รู้ว่าสามีจริงหรือเปล่าแต่ก็ต้องแจ้งให้ทางบ้านของเธอรู้คุณเจนจึงโทรกลับไปที่เบอร์นั้นเพื่อจะแจ้งให้ทราบว่าซินดี้เสียชีวิตแล้ว พอปลายสายรับมีเสียงไซเรนของรถพยาบาลที่มันแทรกเข้ามาในทางโทรศัพท์ ผู้หญิงวัยรุ่นคนหนึ่งผู้อยู่ในสายและก็เป็นความโชคดีของคุณเจนที่เขานั้นสามารถพูดกับภาษาของเธอได้จึงพูดกันรู้เรื่องคุณเจนจึงได้บอกว่าขอสายสามีหรือพี่สาวของซินดี้หน่อยแต่ทางนั้นตอบกลับมาว่า เออทางเราไม่รู้จักคนชื่อซินดี้เลยนะคะ คุณเจนก็เลยถามกลับไปว่า ขอโทษนะคะแล้วที่นั่นที่ไหนอ๋อที่นี่เป็นตำหนักของอาจารย์ค่ะแต่ตอนนี้อาจารย์ป่วยหนักกำลังจะส่งตัวไปโรงพยาบาลแล้วถ้าตอนนี้ไม่มีอะไรด่วนแค่นี้ก่อนนะคะจะรีบไปแล้วอยู่ๆก็วางสายไปทันที คุณเจนจึงรู้ทันทีว่าที่ซินดี้โทรอ้างว่าเป็นสามีของเธอที่แท้มันก็คืออาจารย์ที่ทำของให้เธอนั่นเอง หลังจากที่เรื่องราวผ่านไปได้สักระยะหนึ่งทำใจกับเรื่องที่ผ่านมาได้แล้วครอบครัวของคุณเจนจึงได้รับสาวใช้คนใหม่เข้ามา ช่วงเช้าของวันนั้นก่อนที่คุณเจนกำลังจะออกไปข้างนอกแม่ของคุณเจนก็เดินมาบอกว่า เจนแม่ฝากซื้อพลาสเตอร์แก้ปวดให้แม่หน่อยนะเจนแม่ปวดแขนมากเลยเนี่ย เมื่อคืนอีนางซินดี้มายืนจ้องหน้าแม่และก็บีบแม่บีบแขนแม่เนี่ยจนแม่ช้ำไปหมดแล้วไม่รู้ว่ามาเป็นบ้าอะไรของมันคุณเจนในตอนนั้นถึงกับผงะ เมื่อได้ยินชื่อซินดี้ออกมาจากปากแม่ของเธอแต่ในใจก็คิดว่าแม่ของเราอาจจะหลงหลงลืมลืมคิดว่านางซินดี้มันยังอยู่ก็เป็นได้จึงไม่ได้เอะใจอะไรแต่ก็ยังคาใจกับรอยแดงๆที่แขนของแม่อยู่ เย็นวันนั้นคุณเจนก็ไปรับลูกตามปกติพอไปถึงที่โรงเรียนก็เห็นว่าคุณครูสี่ห้าคนกำลังล้อมปลอบใจลูกชายตัวเองที่กำลังนั่งร้องไห้อยู่ จึงได้รู้ว่าลูกชายของตัวเองนั้นที่ร้องไห้จะกลับบ้านจะกลับบ้านพี่ซินดี้มารับแล้วนั่นไงนั่นไงพี่ซินดี้ยื่นกวักมืออยู่ที่หน้าประตูคุณเจนเริ่มรู้สึกกลัวจึงอุ้มลูกและรีบเดินจ้ำอ้าวเร่งฝีเท้ากลับบ้านทันที พอกลับมาถึงบ้านคุณเจนก็บอกกับลูกชายว่าพี่ซินดี้เขาไม่อยู่แล้วนะลูกพี่ซินดี้เขากลับบ้านไปแล้วลูกชายของแกก็พูดสวนขึ้นมาทันทีว่าไม่จริง พี่ซินดี้ยังอยู่ เมื่อคืนพี่เขายังชวนไปเล่นที่หน้าต่างอยู่เลยแม่แต่หนูบอกว่าเล่นตรงนั้นไม่ได้แม่สั่งเอาไว้ว่าตรงนั้นห้ามเล่นมันอันตราย พี่ซินดี้ยังทำหน้าโกรธหนูอยู่เลยพอได้ยินดังนั้นคุณเจนด้วยความเป็นแม่ไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไปแต่กลับโมโหและโกรธอีนางซินดี้ที่กำลังจะมาทำร้ายคุกคามแม่และลูกของตัวเอง คืนนั้นเหมือนเพื่อนรู้ใจโทรมาหาและได้บอกกับคุณเจนว่าเจนอาจารย์ท่านฝากมาบอกว่าตอนนี้สาวใช้คนนั้นมันยังไม่ได้ไปไหนนะมันยังอยู่ที่บ้านหลังนั้นแหละมันมีสิ่งอัปมงคลอยู่อีกหนึ่งอย่างที่อยู่ในบ้านไอ้สิ่งนี้แหละที่มันเอาไว้ทำของรีบหาให้เจอว่าอยู่ตรงไหนแล้วรีบเผามันทันทีเพราะว่าพิธีหรือมนต์คาถาที่ซินดี้สวดนั้นมันคือการยอมทุกอย่างเพื่อที่จะให้คนในบ้านหลังนี้ตายกันทั้งบ้านเว้นจากคุณแดริกเพียงแค่คนเดียว พอรู้ดังนั้นคุณเจนจึงไม่รอช้าสั่งให้สาวใช้คนใหม่ช่วยกันตามหาไอ้สิ่งสิ่งนั้นกันทั่วทุกๆมุมบ้าน หากันจนทั่วคุณเจนเกือบจะถอดใจแล้วสุดท้ายพอยกที่นอนของคุณแม่ขึ้นมาปรากฏว่ามันเป็นถุงพลาสติกเล็กๆห่อเอาไว้หลายๆชั้นพอแกะออกมาดูปรากฏว่ามันคือกางเกงในที่เปื้อนไปด้วยเลือดส่งกลิ่นเหม็นออกมาและคราบเลือดมองดูดีๆแล้วมันคือชื่อนามสกุลของคุณเจนคุณแม่และลูกชายของตัวเอง คุณเจนทั้งตกใจทั้งโกรธอีนางซินนี่คนนี้เป็นอย่างมากรีบสั่งให้สาวใช้คนใหม่นำของสิ่งนั้นไปเผาทิ้งทันที หลังจากที่เผาจนไม่เหลือซากอะไรแล้วตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาครอบครัวของคุณเจนก็ไม่มีใครเห็นและพูดถึงสาวใช้ที่ชื่อว่าซินดี้คนนี้อีกเลย ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องที่ชื่อว่าสาวใช้ไสยศาสตร์ระวังกันให้ดีนะครับกับการที่จะให้ใครคนหนึ่งเข้ามาอยู่ในบ้านของเราอย่าไว้ใจเชื่อใจกันให้มากบางทีเราไม่รู้หรอกครับว่าเขาคนนั้นคิดอะไรอยู่ฝากเรื่องนี้ให้เป็นคติอุทาหรณ์สอนใจก็แล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหากเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะสนับสนุนช่องฟังคลิปอย่างต่อเนื่องโดยไม่มีโฆษณาเข้ามาคั่นสามารถกดสมัครสมาชิกใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ